ไร้มารยาทสุดๆจ้าวลู่ซือออกงานระดับโลกแต่เจอเหยียดเชื้อชาติแบบนี้ เป็นนางเอกดาวรุ่งแดนมังกรอีกหนึ่งคนที่ได้เดินทางไปร่วมงานมิลานแฟชั่นวีค สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศอิตาลีสำหรับจ้าวลู่ซือ เจ้าลูชี่ และสำหรับลุคล่าสุดเธอปรากฏตัวด้วยชุดสีฟ้าสดใส ดูน่ารักและเรียบร้อยมองแล้วสบายตาไปอีกแบบแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าจะเกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมา เมื่อจ้าวลู่ซือ กำลังยืนอยู่หน้างานโพสท่าให้บรรดาสื่อถ่ายภาพแบบรัวๆ แต่แล้วมีหญิงสาวอิตาลีทำท่าทางบูลลี่จ้าวลู่ซืออยู่ด้านหลัง แฟนคลับจ้าวลู่ซือที่เห็นคลิปนี้ถึงกับทนไม่ได้ โพสต์เดือนทันทีและถามหามาราชจากหญิงคนดังกล่าว พฤติกรรมแย่มากดูเสล่อสุดๆ